สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ คู่แข่งมอเตอริ่งสัปดาห์นี้นะครับก็จะมาในส่วนของการให้ไอเดียนะครับในเรื่องราวของการเลือกรถสักคันหนึ่งนะครับโดยเฉพาะกับรถยนต์ปิกอัพนะครับณวันนี้มีการปรับเปลี่ยนอย่างไรบ้างให้เข้ากับยุคเข้ากับสมัยนะครับโดยเฉพาะกับความเป็นอรรถประโยชน์การใช้งานนะครับเดี๋ยวจะเป็นอย่างไรอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกับ Isuzu กันครับ
ท่านผู้ชมครับ คันนี้อีกหนึ่งคันก็คือ Master of All Roads นะครับ Isuzu ตัวจริงทุกเส้นทางอีกหนึ่งเวอร์ชันครับ หนังออนไลน์ ที วี ซี ที่นำรถ Isuzu V-Cross โฟร์ โฟร์ นั้นตกแต่งพอประมาณนะครับ แล้วก็อยากเรียนท่านผู้ชมว่าด้วยความเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อของ Isuzu พร้อมๆกับระบบ Terrain Command ทำให้เรานั้นบุกได้อย่างเต็มที่ ลุยได้อย่างเต็มที่ รถคันนี้ติดตั้งชุดการ์ดกันกระแทกที่ชายล่างของกันชนหน้านะครับ ติดตั้งการ์ดกันกระแทกที่กระจังหน้า พร้อมๆกับติดตั้งสปอตไลท์ แอล อี ดี ของเพียนะครับยางรถยนต์เป็น Toyota R ทับ T นะครับ ความสามารถในการลุยที่ดีมากขึ้นมาจากชุดช่วงล่างของ เอ อาร์ บี ด้านข้างติดตั้งในส่วนของชุดบันไดข้างที่ออกแบบพิเศษ แล้วก็ในส่วนของบนหลังคาครับ ก็คือจะเป็นชุดคันขวางแล้วก็ชุดแขนจับ ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นการแสดงถึงไลฟ์สไตล์การใช้รถ Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ นั้นคือรถที่มีความหรูหรา มีความเป็น sporty โฟร์ บาย โฟร์ ความหรูหราและความเป็น sporty ตรงนี้ก็คืออยากให้ท่านผู้ชมนั้นมาลองสัมผัสดูนะครับว่า แล้วท่านจะได้ทราบนะครับว่าความเป็นรถยนต์ขับเคลื่อนสี่ล้อของ Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ นั้นมีอะไรบ้างครับ